ลิเวอร์พูลเปิดตัวสล็อตนี่เราคุยกันในทีมข่าวไทยรัฐสปอร์ตว่าถ้าลิเวอร์พูลจะเปิดตัว อาร์เน่ เรียกแบบไหนดี
อาร์เนอร์สล็อตนะครับ
อาร์เนอร์นะอาร์เนอร์สล็อตนะครับก็รอกันคิดว่าจะเปิดหลังยูโรอยู่ดีโผล่มาเฉยเลยเมื่อคืนนะครับก็เปิดใจนะครับเมื่อวานนี้มีการเปิดตัวอาร์เนอร์สล็อตนะครับสำหรับทางลิเวอร์พูลสล็อตเองเปิดใจครั้งแรกในฐานะกุนซือคนใหม่นะครับก็บอกว่ารู้สึกตื่นเต้นสุดๆนะครับกับการเข้ามารับหน้าที่แทนคล็อปนะครับคล็อปให้คำแนะนำแล้วก็หนุนหลังตัวเขาเต็มที่นะครับส่วนตัวแล้วเนี่ยน่าจะมีวิธีทำทีมคล้ายๆกับคล็อปนะครับจึงเป็นเหตุผลที่ได้มาคุมลิเวอร์พูลนะครับเป้าหมายโอ้ถือว่าสล็อตเนี่ย
ใช่ครับ
ไม่ได้กลัวความกดดันนะ
ครับผม
สล็อตบอกว่าเป้าหมายอยากจะจบสูงกว่าฤดูกาลที่แล้วนะครับนั่นหมายความว่าฤดูกาลนี้ ต้องจบ2ไม่ก็3นะต้องจบ2ไม่ก็แชมป์
ใช่ครับผม
เพราะว่าฤดูกาลที่แล้วลิเวอร์พูลจบอันดับ3นะครับ
ก็เป็นรอง2ทีมนะครับอาร์เซนอลกับแมนซิตี้ซึ่งสล็อตเองก็บอกว่าได้ติดต่อกับผู้เล่นบางคนแล้วครับเช่นเฟอร์จิลฟันไดซึ่งก็เป็นคนชาติเดียวกันนะครับน่าจะพูดคุยกันถูกคอแล้วก็ ส่วนตำแหน่งผู้ช่วยโค้ชเนี่ยก็เป็นซิปเก้ฮูชอฟนะครับที่เคยร่วมงานกับ สล็อตที่เฟเยนูร์ดมาแล้วในตั้งแต่ปี 2022 นะครับซึ่งเคยเป็นผู้ช่วยของโรนัลด์คูมันนะครับในทีมชาติฮอลแลนด์ด้วย ก็
จุดข้อดีที่ได้สล็อตเข้ามาก็เพราะว่า ฟันไดเขาก็เป็นกัปตันทีมแล้วก็ชาติเดียวกันด้วยผมว่ามันน่าจะไปต่อได้
ครับผม ใช่ครับ จริงๆลิเวอร์พูลกับประวัติกับนักเตะฮอลแลนด์เนี่ยค่อนข้างโอเคนะฮะทั้งจีนี่ไวนาดุมแล้วก็ตอนนี้มีโคดี้กัปโปด้วยที่อาจจะต้องเค้นฟอร์มสล็อตน่าจะพอช่วยได้ผมคิดว่า
ครับ กักโปเนี่ยเวลาเล่นกับเนเธอร์แลนด์นี่ก็เทพเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
เหมือนตัวแบกเลยฮะเลี้ยงเลี้ยงอะไรได้หมดเลย
เพราะว่าเขาพีคมาตั้งแต่บอลโลกแล้วอะ
ใช่ครับคือจริงๆลิเวอร์พูลน่าจะตามฟอร์มจากบอลโลกนั่นแหละแล้วก็ไปซื้อมาแล้วค่าตัวจริงๆไม่แพงด้วยคือตอนนั้นผมคิดว่าเป็นดีลที่คุ้มมากแล้วก็ จริงๆตอนนี้อาจจะลุ้นเป็นตัวหลักได้เลยในซีซั่นหน้าต้องรอดูนะครับ
ก็รอดูว่าสล็อตเนี่ยเขาจะมีคัมภีร์ใช้งานนักเตะดัชหรือเปล่านะครับรวมทั้งนักเตะคนอื่นๆในทีมด้วย
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตามช anel YouTube ไทยรัฐSport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬากันนะคะ